ตอนที่สิบเจ็ด เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนานั้น พ่อผมมักสอนผมด้วยวิชาการเท่าที่ปรากฏในตำราอย่างหนึ่ง และพาผมไปดูพิธีนั้นจริงๆอย่างหนึ่ง รวมความว่าให้ได้ทราบในภาคทฤษฎีก่อน แล้วพาไปดูการปฏิบัติจริงอีกต่อหนึ่ง ทั้งนี้เพื่อให้ผมได้ทั้งรู้และเห็น เมื่อผมเป็นนักศึกษาปีสุดท้าย ผมอายุยี่สิบเอ็ดปี เพื่อนที่เคยเรียนม หก มาด้วยกันคนหนึ่งบวชในพรรษา และตั้งใจจะสึกเมื่อออกพรรษาแล้ว ปีนั้นพ่อพาผมไปดูพิธีกรรมการเข้าพรรษาและออกพรรษาของพระ พิธีกรรมของพระมักเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์เสมอ และก็จบลงด้วยการสวดมนต์เช่นกัน วันเข้าพรรษานั้น พระเจ้าจะต้องขอขมาซึ่งกันและกัน เป็นทำนองที่ว่าเคยล่วงเกินกันมาด้วยกายวาจาใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ขอให้อภัยกัน ผู้น้อยจะขอผู้ใหญ่ก่อน ผู้ใหญ่บอกให้อภัย แล้วก็ขอให้ผู้น้อยให้อภัยตนด้วย ถ้าหากมีกรรมที่เคยล่วงเกิน ผู้ที่พรรษามากอยู่ต้นแถวก็ไม่สู้กระไรนัก ส่วนผู้พรรษาน้อยเพิ่งบวชในพรรษานั้น หรือสมณเณรก็ต้องเที่ยวคลานขอขมาผู้อื่นทุกรูปไป เหน็ดเหนื่อยไม่น้อย วิธีทำก็คือ จะขอขมาพระรูปใด ก็เอาพานดอกไม้คลานเข้าไปหาพระรูปนั้น กราบลงสามครั้งแล้วกล่าวว่า อายสมันเตปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมาตุเมพันเต แปลว่า ความผิดพลาดทั้งปวงที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำต่อท่าน ด้วยทวารทั้งสาม คือกายวาจาใจโดยความประมาท ขอท่านได้โปรดให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วย พระผู้รับขมากล่าวว่า อาหังขมามิตยาปิเมขมิตัพพัง แปลว่า ข้าพเจ้าให้อภัยแก่ท่าน ขอท่านได้ให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วย รูปที่ขอขมาจะกล่าวอีกว่า ขมามิพันเต แปลว่า ข้าพเจ้าให้อภัยแก่ท่าน แล้วกราบลงอีกสามครั้ง ค่อยถอยออกมา เป็นเสร็จไปรูปหนึ่ง สมมติว่าในวัดนั้นมีพระและเณรอยู่ร้อยรูป สมณเณรที่พรรษาน้อยที่สุดจะต้องทำอย่างนี้ถึงเก้าสิบเก้าครั้งตามลำดับลงมา เพื่อย่นเวลาบ้าง ท่านมักจะรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มละห้าบ้างสิบบ้างไปรวมขอขมา เช่น ขอขมาเจ้าอาวาสเสร็จแล้ว รวมกันขอขมารองเจ้าอาวาสและลงมาตามลำดับ พระพุทธประสงค์ในเรื่องนี้ น่าจะต้องการให้พระที่มาอยู่รวมกันในวัดเดียวกัน หมดความกินแหนงแคลงใจซึ่งกันและกัน เคยประพฤติล่วงเกินกันมาบ้างเพราะประมาทพลาดพลั้ง ก็ได้ขอขมาแล้วยกโทษให้กันแล้วเป็นวิธีการที่ดีมาก ต่อไปก็จะมีแต่ความสามัคคีเป็นเบื้องหน้า มองกันด้วยสายตาที่แสดงไมตรีจิต ทั้งหมดนี้ผมจำจากที่พ่ออธิบายให้ฟัง แต่เท่าที่ผมสังเกตเห็นรู้สึกว่า พอท่านทำไปนานๆเข้าเหน็ดเหนื่อยมากขึ้น รูปหลังๆจะปวดเข่าเพราะคลานอยู่ตลอด อาการของท่านกระวนกระวาย ต่อจากนั้นก็ทำเพียงสักแต่ว่าทำให้สิ้นเรื่องสิ้นราวไป ไม่ได้มีจิตใจอ่อนโยนเยี่ยงผู้ขอขมา รับขมาด้วยความรู้สึกจากจิตใจจริงๆผมถามพ่อในเรื่องนี้ว่า จะมีวิธีการอย่างใดหรือไม่ที่จะให้พระทำได้ตรงตามพระพุทธประสงค์ในการขอขมารับขมานี้ พ่อผมไม่ตอบ ผมจึงแสดงความเห็นว่า ไม่น่าทำกันพร่ำเพรื่อหรือโดยขอขมาไปทั้งที่เคยล่วงเกินและไม่เคยล่วงเกิน ทางที่ดีควรให้ทุกรูประลึกสำรวจว่าตนได้เคยล่วงเกินท่านผู้ใดบ้าง แล้วขอขมาเฉพาะรูปนั้น อย่างนี้อาจทำที่กุฏิก็ได้จะได้มีเวลาคุยกัน หากเคยมีเรื่องกันมาจริง ก็จะได้ปรับความเข้าใจกันได้จริงๆ ไม่เพียงแต่สักว่าทำตามพิธีการแล้วยังโกรธยังตึงกันอยู่อย่างเดิม อย่างนี้ไม่สำเร็จประโยชน์ตามพุทธประสงค์ พิธีการที่มีอายุเป็นพันๆปีนั้น น่าจะได้รับการพิจารณาปรับปรุงแก้ไขได้บ้าง ตามควรแก่กาลเทศะและความเหมาะสมแก่สภาพแวดล้อม ที่สำคัญคือ เพื่อเข้าให้ถึงจุดประสงค์อันแท้จริงของพิธีการนั้นๆดีกว่าทำไปอย่างเถรสองบาท พ่อผมนิ่ง ในวันออกพรรษาเป็นวันที่ทางศาสนาพุทธเรียกว่าวันมหาปวารณา พ่อได้พาผมไปดูพิธีการปวารณาของพระอีก พ่ออธิบายว่า ปวารณานั้นหมายถึงเปิดโอกาสให้ตักเตือนว่ากล่าวกันได้ เพราะได้เห็นได้ฟังหรือรังเกียจสงสัยในการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งของพระด้วยกัน อันส่อไปในทางเสื่อมเสีย มีข้อความว่า สังคัมพันเตปวาเรมิ ทิเถนะวาสุเตนะวา ปริสังกายะวา วทันตุมังอายสมันโต อนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ แปลว่า ข้าพเจ้าขอปวารณาต่อสงฆ์ หากท่านทั้งหลายได้เห็น หรือได้ยินได้ฟัง หรือรังเกียจสงสัยในกายกรรมเป็นต้นของข้าพเจ้า ขอจงว่ากล่าวข้าพเจ้า เพื่ออนุเคราะห์แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเห็นอยู่จักทำคืน คือหมายความว่างดเว้นการกระทำอย่างนั้น ว่าอย่างนี้สามครั้งทุกรูปไป พิธีกรรม เมื่อพระในวัดพร้อมแล้ว สวดมนต์เบื้องต้นเสร็จแล้ว พระก็ลุกขึ้นนั่งกระโยงประนมมือ วิธีนั่งกระโยงคือคุกเข่าลงจรดพื้น นิ้วเท้าทั้งสิบยันพื้นได้รับน้ำหนักตัว คนที่มีน้ำหนักมากเพราะอ้วนจะเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษในวันนี้ เริ่มประวารณาตั้งแต่เจ้าอาวาสซึ่งมีอาวุโสสูงสุดลงไปจนถึงพระรูปสุดท้าย พิธีสามเณรไม่ต้องทำ ผมสังเกตดูท่านกระวนกระวายมากกว่าวันเข้าพรรษาเสียอีก เพราะต้องนั่งอยู่ท่าเดียวนี้ตลอด ยิ่งนานเข้าอาการปวดที่นิ้วเท้าก็รุนแรงขึ้น ทำให้หงุดหงิดโกรธง่าย และพอไปปลายแถว พระพรรษาน้อยบ้าง เพิ่งบวชใหม่บ้าง ว่างไม่ค่อยถูก เพราะประหม่าบ้าง กระวนกระวายบ้าง ตกใจเพราะถูกดุบ้าง ดูเป็นเรื่องชลมุนมากกว่าเรียบร้อย อันเป็นเหตุก่อความเลื่อมใส ดูท่านปวารณาให้เสร็จไปโดยเร็วที่สุด กลับมาถึงบ้าน ผมลองนั่งดูเพียงสิบนาที แทบแย่ ทนไม่ไหวอีกต่อไป เข่าสั่นตัวสั่น ผมถามพ่อว่า ทำไมพระท่านจึงไม่เปลี่ยนแปลงพิธีการให้ทรมานน้อยกว่านี้ นั่งคุกเข่าประนมมืออยู่ตั้งสิบถึงสี่สิบนาที สุดแล้วแต่ว่าพระน้อยหรือมาก ไม่ใช่เรื่องสบาย สมมติว่าพระหกสิบรูปคิดเฉลี่ยรูปละนาทีก็ต้องใช้เวลาถึงหกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงพอดี ผมทราบว่าพระวัยชราบางรูปเป็นลมก็มี เมื่อทรมานอย่างนี้ กุศลจิตในการประกอบพิธีกรรมจะมีได้อย่างไร พ่อผมนิ่ง ผมจึงแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า น่าจะนั่งคุกเข่าประนมมือเฉพาะรูปที่ปวารณาเท่านั้น นอกนั้นนั่งพับเพียบประนมมือก็พอ พอถึงวาระที่ตนจะปวารณาจึงค่อยลุกขึ้นนั่งกระโยงประนมมือ ดูเด่นด้วยซ้ำไป เรื่องอย่างนี้น่าจะเปลี่ยนแปลงได้บ้างตามสมควร พ่อไม่ออกความเห็นอะไรบ้างหรือ โบราณท่านว่า พ่อผมพูด ไม่มีผ้าเหลืองอย่าเจรจาความวัด ไม่มีสัญญาบัตรอย่าเจรจาความเมือง ไม่มากเกินไปหรือครับพ่อ ผมถาม สุภาษิตอย่างนี้ น่าจะรุ่นเดียวกับ ไม่เป็นสมภารอย่าริอ่านวินัย ยังไม่เป็นใหญ่อย่าริสอนคนน่าจะพ้นสมัยแล้ว ลูกรู้ไหมว่า ทำไมเมื่อยังไม่เป็นสมภารท่านจึงห้ามอ่านวินัย พ่อถาม ทราบครับ ก็พ่อเคยพูดให้ผมฟังเองว่า สมัยก่อนนี้สมภารหวงหนังสือวินัย ได้มาเล่มหนึ่งก็ไม่ยอมให้ใครอ่านเพราะกลัวพระลูกวัดจะรู้เท่าตัว เมื่อตัวไปทำผิดพลาดขึ้น ลูกวัดจะรู้ว่าสมภารผิดวินัย อีกประการหนึ่งถ้าพระลูกวัดอ่านรู้เสียแล้ว สมภารก็ไม่มีอะไรสอนหมดความน่าทึ่ง ทำนองการหวงวิชาของคนสมัยโบราณ หนังสืออาจหายากในสมัยนั้น เมื่อวัดหนึ่งมีเพียงเล่มเดียว ถ้าเป็นอย่างนี้ก็สมควรที่สมภารจะหวง หากให้ใครต่อใครยืม ถ้าหายไปสมภารก็ไม่มีคู่มือ จึงไว้ที่สมภารองค์เดียว ใครอยากรู้ก็มาถามสมภาร มาตอนหลังหนังสือมากขึ้นท่านก็ไม่หวง ยังส่งเสริมให้อ่านเสียอีก ผมยังไม่เชื่อเหตุผลของพ่อผมว่า พ่ออาจหาทางออกให้สมภารใจแคบก็ได้ เรื่องหาทางออกให้คนผมยอมแพ้พ่อ แต่ผมจะเชื่อไม่เชื่อนั่นอีกเรื่องหนึ่ง และในประโยคที่สองว่า ยังไม่เป็นใหญ่อย่าริสอนคนก็เหมือนกัน เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่กล่าวไว้เพื่อผูกขาดการสอนไว้เฉพาะตัว เพื่อผู้น้อยจะไม่ได้สอนตัวเมื่อทำผิด อีกอย่างหนึ่งที่ว่า ยังไม่เป็นใหญ่อย่าริสอนใครนั้น ผมสงสัยว่าแค่ไหนจึงเรียกว่าเป็นใหญ่ ขนาดพ่อนี้เรียกว่าเป็นใหญ่หรือยัง พ่อก็เป็นใหญ่แต่ในครอบครัวของเรา พ่อสอนได้แต่คนในครอบครัว คนอื่นพ่อไม่กล้าสอน กลัวเขาหมั่นไส้เอา ลูกเอ๋ย มนุษย์เรานั้นโดยปกติไม่อยากให้ใครสอนหรอก เขาอาจเห็นเป็นเรื่องเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีอะไรก็ไม่รู้แหละ เกี่ยวกับเรื่องนี้ มีคำที่พ่อไม่ชอบอยู่คำหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านชอบใช้ คือคำว่าถูกเทศ เช่น พ่อแม่เรียกไปดุ หรือผู้ใหญ่เรียกไปสั่งสอนในเมื่อตนทำผิด ก็กลับมาบอกเพื่อนว่า วันนี้ถูกหัวหน้ากองเทศเสียกันยาว หรือวันนี้คุณแม่เทศผมเสียยกใหญ่ ความหมายไปในทำนองถูกดุด่าว่ากล่าวทั้งสิ้น คำว่าเทศนั้น ท่านใช้สำหรับพระแสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฆราวาสที่ปาฐกถาธรรม ท่านยังไม่ใช้คำว่าเทศ ชาวบ้านบางคนที่ไม่เข้าใจ แต่เข้าใจว่าตัวเก่งและเข้าใจ มักใช้คำนี้เสมอ คำว่าเทศจึงมีความทางเสียไปโดยปริยายหนึ่ง ยังมีอีกคำหนึ่งคือคำว่าแก่วัด ซึ่งชาวบ้านบางคนนำมาใช้กับเด็กที่เกเร รู้หลบเลี่ยงไม่ทำสิ่งที่ควรทำ คำว่าแก่วัดจึงเสียไปอีกคำหนึ่งอย่างน่าเสียดาย พ่อรับว่าได้ยินคำเหล่านี้ทีไรแล้วไม่สบายใจทีนั้น วัดนั้นเป็นปูชนียสถานของชาวพุทธ พระสงฆ์ที่บวชนานแก่วัดเป็นเถระ ก็เป็นที่เคารพสักการะของมวลพุทธศาสนิก ฉะไหนจึงเอาคำว่าแก่วัดมาเรียกคนเกเร ฝืนระเบียบวินัย จะว่าพระบวชนาน รู้หลบเลี่ยงวินัยเก่ง ก็เป็นการดูหมิ่นพระสงฆ์ที่ท่านบวชนาน และเคร่งอยู่ในศีลาจารวัตร ทางที่ควรคือเลิกใช้เสียดีกว่า มีคำอื่นให้ใช้มากมายอยู่แล้ว ตอนที่สิบแปด พ่อพูดกับผมเสมอว่า เรียนรู้อะไรต้องให้รู้จริง อย่างน้อยสักอย่างหนึ่งให้เป็นความรู้หลักเอาไว้ นอกนั้นให้รู้ไว้บ้าง เพื่อเป็นความรู้ประกอบ เหมือนเครื่องทองเครื่องเพชรเป็นสิ่งประกอบเครื่องแต่งกายคือเสื้อผ้า พ่ออ้างวาทะของสวามีสัตยานันทบุรีว่า ผู้มีความรู้จริงไม่น่ากลัว เพราะมีความเข้าใจถูกต้องลึกซึ้งตามความเป็นจริง ผู้ไม่มีความรู้ก็ไม่น่ากลัวเหมือนกันเพราะไม่รู้อะไรเลย ส่วนผู้ที่รู้ครึ่งครึ่งกลางกลางคือฉลาดแกมโง่นั่นแหละเป็นผู้ที่น่ากลัวที่สุด เพราะไม่เข้าใจก็ไม่ใช่เข้าใจถูกก็ไม่เชิงมีแต่เข้าใจถูกถูกผิดผิด เหมือนอย่างว่าเมื่อมีความสว่างก็ไม่เห็นผี มีความมืดถึงกลัวก็ไม่เห็นผี แต่ที่ไหนความสว่างกับความมืดปนกันที่นั้นแหละเราสร้างตัวผีขึ้นหลอกตัวเราเองบ่อยๆ จากหนังสือปมด้อยหน้าแปดสิบสี่โดยสวามีสัตยานันทบุรี พ่อบอกว่า แม้ในเรื่องการหางานทำก็เช่นเดียวกัน คนมีความรู้ดีจริงก็หางานทำได้ง่าย คนไม่มีความรู้อะไรก็หางานทำได้ง่าย ส่วนคนที่มีความรู้ครึ่งครึ่งกลางกลางนั่นแหละหางานทำได้ยาก เพราะจะไปทำงานอย่างคนมีความรู้ก็ไม่ได้ไม่มีใครเขาจ้าง ครั้นจะไปทำงานอย่างคนไม่มีความรู้เช่นกรรมกรขุดดินขนหินตัวเองก็ไม่พอใจทำ เห็นเป็นไม่สมเกียรติหรือไม่สมกับที่ได้เล่าเรียนมาบ้าง ความรู้ครึ่งครึ่งกลางกลางจึงลำบากอย่างนี้ ความรู้จริงจึงมีคุณค่าและประโยชน์แก่ชีวิต คนจะมีความรู้จริงก็ต้องทำติดต่อสม่ำเสมอ ไม่เป็นคนจับจดจับจับวางวาง พ่อพูดต่อไปเมื่อเห็นผมตั้งใจฟัง มีวิริยารัมภะคือความภาคเพียรเสมอต้นเสมอปลาย มีความบากบั่นมั่นคงไม่ถอยหลัง จะสำเร็จเมื่อไรนั่นอีกปัญหาหนึ่งขอแต่อย่าหยุดความเพียรเสีย ต้องเป็นผู้ไม่ใจร้อนรู้จักรอคอยผลที่จะเกิดขึ้น สิ่งใดได้ทำไปแล้วสิ่งนั้นจะต้องมีผลอย่างแน่นอนเร็วหรือช้าเท่านั้น ถ้าไม่ทำย่อมไม่ได้ผลเลยใครๆต้องยอมรับว่าการได้ผลช้าดีกว่าการไม่ได้ผล คนที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าอารัฐวิริยะบุคคลนั้น คือผู้มีลักษณะมีความเพียรมั่นคงไม่ถอยหลัง เมื่อใดความเพียรคลายลง ให้ระลึกถึงการสั่งสมน้ำผึ้งของตัวผึ้ง การสร้างจอมปลวกของตัวปลวกซึ่งเป็นไปทีละเล็กทีละน้อย นานเข้าก็มากและใหญ่ได้ คนที่ประสบผลสำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เหมือนกัน ย่อมได้จากการสั่งสมอบรมทีละน้อย นานปีเข้าสิ่งนั้นก็พอกพูน มีวิริยารัมภะคือความเพียรเสมอต้นเสมอปลายอย่างเดียวเท่านั้นหรือพ่อ ที่จะทำให้คนบรรลุความสำเร็จในชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งได้ผมตอบ มีอย่างเดียวไม่ได้ลูกพ่อตอบ แต่มีวิริยารัมภะมีความสำคัญมาก เป็นแกนสำคัญซึ่งจะขาดเสียไม่ได้ วิริยารัมภะเปรียบเหมือนปลา คุณธรรมนอกนั้นเปรียบเหมือนเครื่องแกง อย่างอื่นมีอะไรบ้างครับ เช่นการได้อยู่ในที่อันเหมาะสม และความเป็นผู้ได้เคยทำบุญเพื่อบรรลุสิ่งนั้นมาในชาติก่อน อันท่านเรียกว่าปฏิรูปเทศ และปุเพกตปุญญาตาตามลำดับ ตัวอย่างคนที่อยู่ทุ่งนาไม่เคยเล่าเรียนในบ้านในเมือง ประสงค์จะเป็นนายกเทศมนตรีก็ไม่อาจเป็นได้ จะเป็นได้อย่างสูงสุดก็เพียงแค่กำนัน คนที่มีความพยายามเสมอต้นเสมอปลายแล้ว ได้อยู่ในที่อันเหมาะสมแล้ว ตั้งตนไว้ชอบแล้ว แต่ถ้าขาดบุญสนับสนุนก็ไม่อาจสำเร็จได้เหมือนกัน ทำไปทำไปให้เป็นอันมีสิ่งมาตัดรอน เช่น โรคภัยไข้เจ็บ หรืออุปัทวะอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น จนไม่อาจให้พยายามต่อไปได้ คนที่สร้างเนื้อสร้างตัวก็เหมือนกัน ถ้าบุญไม่พอก็เป็นอันให้มีภัยมารบกวนตัดรอน เช่น ไฟไหม้น้ำท่วม ทรัพย์สมบัติเสียหายหมดไป สรุปว่า สูตรสำเร็จในชีวิตนั้นต้องประกอบด้วยคุณสมบัติหลายประการ เสมือนรถที่แล่นไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ต้องเครื่องดี ยางรถไม่รั่วไม่แตก คนขับมีฝีมือ ฉันใดก็ฉันนั้น คนที่ทำอะไรไม่สำเร็จก็แสดงว่าไม่มีบุญ บางทีก็เป็นอย่างนั้น พ่อตอบ แต่บางคนก็เพราะเกียจคร้านหรือทำไม่เหมาะสม บุญนั้นเราไม่รู้ว่าเรามีหรือไม่มี แต่ความพยายามเรารู้แน่นอนว่าเรามีหรือไม่ เราจึงควรทำให้ดีที่สุด เผื่อว่าบุญเรามีก็จะได้สำเร็จสมความมุ่งหมาย เมื่อเราได้พยายามแล้ว ถึงไม่สำเร็จบัณฑิตก็ไม่ติเตียน ตัวเราเองก็ติเตียนตัวเราเองไม่ได้ คนส่วนมากมักท้อใจเสียก่อนลงมือพยายาม และพูดว่า มองไม่เห็นฝั่งแห่งความสำเร็จ จึงไม่พยายาม ทั้งๆ ทที่อยากได้ใคร่ถึง เรื่องของพระมหาชนกโพธิสัตว์เป็นตัวอย่างอันดีในเรื่องนี้ เมื่อเรือแตกในกลางมหาสมุทร คนอื่นมองไม่เห็นฝั่ง จึงยอมตายโดยง่าย ส่วนพระมหาชนกโพธิสัตว์ แม้มองไม่เห็นฝั่งก็ยังพยายามว่าย จนในที่สุดเทพธิดาชื่อเมขลามาช่วย พระพอใจในความพยายามของพระมหาชนก ในที่สุดพระโพธิสัตว์ก็ถึงฝั่งได้ ยังได้เป็นพระราชาแห่งมิถิลานครอีกด้วย เมื่อทรงหวนระลึกถึงราชสมบัติอันพระองค์ได้เพราะความเพียรที่ว่ายน้ำในมหาสมุทรโดยแท้ จึงมีพระปีติทรงเปล่งอุทานสรรเสริญความพยายามนานาประการ เช่นว่า บุคคลผู้มีปัญญาแม้ประสบทุกข์ก็ไม่ควรสิ้นหวังในความสุข ผู้เป็นบัณฑิตควรพยายามร่ำไปไม่ควรเบื่อหน่ายเป็นต้น พ่อเชื่อว่า นางเทพธิดาชื่อเมขลา มาช่วยพระมหาชนกจริงหรือ และพ่อเชื่อหรือว่ามีราชรถมาเกยพระมหาชนกจริง จนได้เป็นพระราชาแห่งมิถิลานคร พ่อตอบว่า พ่อไม่ติดใจว่าเรื่องนั้นจริงหรือไม่จริง แต่พ่อชอบตัวอย่างของพระมหาชนก ที่มีความเพียรดีไม่ยอมท้อถอยง่าย ในชีวิตคนจริงปัจจุบัน คนส่วนมากก็ชอบช่วยเหลือคนที่พยายามช่วยตัวเอง พ่อก็เหมือนกัน ใครที่ไม่พยายามช่วยตัวเองคอยเหลียวหาที่พึ่งอยู่เรื่อยพ่อก็ไม่อยากช่วย แต่พ่อมีความสุขใจชอบช่วยเหลือคนที่มีความพยายาม เรื่องราชรถมาเกยนั้นไม่ใช่ของแปลก ในเมืองไทยเราก็มีอยู่บ่อยๆ บางคนได้รับเชิญให้เป็นนายกรัฐมนตรี พระเจ้าแผ่นดินไทยที่ครองราชย์โดยได้รับอัญเชิญจากปวงชนก็มีอยู่ไม่น้อย แม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันก็เช่นกัน ทรงได้รับการเชื้อเชิญขึ้นครองราชย์ อย่างนี้ไม่เรียกว่าราชรถมาเกยจะเรียกว่าอะไร พ่อพูดตอนหนึ่งว่า ความเป็นผู้ได้เคยทำบุญเพื่อบรรลุสิ่งนั้นมาในชาติก่อนๆ หมายความว่า คนจะบรรลุถึงสิ่งใดจะต้องมีความปรารถนาและทำบุญ เพื่อให้ความปรารถนานั้นบรรลุผลสมความมุ่งหมาย ถ้าอย่างนั้น จะทำความพยายามทำไมอีกในชาติปัจจุบัน นอนรอคอยผลกรรมในอดีตจะไม่ดีกว่าหรือ ผมถามพ่อ ต้องประกอบกันทั้งสองอย่างพ่อตอบ คนที่เคยทำความดีไว้ในชาติก่อนแล้ว ต้องทำตนให้เหมาะสมในชาติปัจจุบันเพื่อรองรับคุณความดี มิฉะนั้นความดีเก่าจะเสียไปด้วย เปรียบเหมือนอาหารดีรสเลิศ ควรได้ภาชนะที่สะอาดรองรับ ถ้าภาชนะรองรับเปื้อนด้วยสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น อาหารดีก็พลอยเสียไปฉันใด อดีตกับปัจจุบันก็ต้องอาศัยการสนับสนุนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีบุญญาธิการอันเคยสั่งสมมามากล้น เพื่อบรรลุจุดประสงค์คือความเป็นพระพุทธเจ้า ถึงกระนั้นในชาติปัจจุบันก็ต้องทรงพยายามอย่างยิ่งอีกจึงสำเร็จได้ คนที่ไม่มีบุญญาธิการเพื่อมาเป็นพระพุทธเจ้า แม้จะใช้ความพยายามเท่าพระองค์เพียงในชาติปัจจุบัน ก็หาเป็นพระพุทธเจ้าได้ไม่ ตัวอย่างเรื่องนี้ นำไปแก้ปัญหาอื่นได้อีกหลายประการ เช่น ทำไมคนทำความเพียรเสมอกันในชาตินี้ จึงได้รับผลไม่เสมอกัน ทำไมคนทำความดีเท่ากัน ทำชั่วเหมือนกัน จึงได้รับผลดีผลชั่วไม่เท่ากัน ผมว่าเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความไม่ยุติธรรมของสังคมมากกว่า นั่นอีกประการหนึ่งพ่อตอบ แต่ประการที่สำคัญกว่านั้นก็คือ กรรมดีกรรมชั่วในอดีตชาติของคนไม่เท่ากัน ถ้าเราปฏิเสธกรรมดีกรรมชั่วในอดีตเสียแล้ว เราจะเห็นความอยุติธรรมต่างๆในโลกนี้มากมาย อะไรๆก็ดูเหมือนจะเป็นความอยุติธรรมไปสิ้น แต่ความจริงประการหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง คือกรรมเดิมของคนไม่เท่ากัน เมื่อทำกรรมในชาตินี้ แม้จะเท่ากัน แต่เมื่อรวมผลแล้ว ผลรวมออกมาย่อมไม่เท่ากันอยู่ดี ยอดที่ยกมาไม่เท่ากัน ที่พ่อว่ามาก็เป็นเหตุผลที่น่าฟังดีอยู่ แต่มันมองไม่เห็นครับ ผมโต้ แต่ความอยุติธรรมในสังคมนั้น มองเห็นได้ชัดแจ้ง เช่นอย่างไร พ่อถาม เช่น คนรวยเกิดมารวย ย่อมจะได้เปรียบคนจนในทุกๆด้าน ไม่ว่าทางการศึกษา สังคม การอยู่ดีกินดี และโอกาสที่จะร่ำรวยต่อไป ในสังคมมนุษย์เรา คนรวยย่อมได้เปรียบคนจนเสมอ ไม่ว่าจะรวยโดยสุจริตหรือทุจริต การที่คนประกอบกรรมอย่างเดียวกัน แล้วได้รับผลไม่เหมือนกัน ผมว่าเพราะความไม่เป็นธรรมในสังคมมากกว่าอย่างอื่น ว่าต่อไปพ่อพูด ผมจึงพูดต่อไปว่า นายกกับนายขอไปปล้นทรัพย์ด้วยกัน นายกติดตารางนายขอไม่ติดเพราะเหตุไร เพราะนายกไม่มีเงินส่วนนายขอมีเงินวิ่งเต้นอุดนั่นอุดนี่เอาเงินทุ่มลงไป กำแพงตารางก็พังเรื่องทำนองนี้มีอยู่ถมไป เด็กที่หัวสมองดีแต่ไม่มีโอกาสได้เรียนเพราะไม่มีเงินค่าเล่าเรียนค่าแป๊ะเจี๊ยเป็นพันเป็นหมื่น เด็กที่สมองดีไม่เท่าได้เรียนเพราะมีเงิน คนพวกนี้สอบเข้ามหาวิทยาลัยในเมืองไทยไม่ได้ก็ไม่ต้องเดือดร้อน ไปเรียนเสียเมืองอังกฤษอเมริกา ห้าหกปีกลับมา มีอะไรอะไรดีกว่าคนจบมหาวิทยาลัยในเมืองไทยเป็นไหนๆกลับมาเป็นนายเพื่อนรุ่นเดียวกันว่างั้นเถอะ พ่อเชื่อไหมว่า ถ้าสังคมเรายังเป็นอยู่อย่างนี้ อีกสักหน่อยไม่นานนัก พวกทหารเกณฑ์แต่ละปีก็จะมีแต่คนโง่กับคนจน ส่วนคนมีเงินเอาตัวรอดได้หมด เจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองของเราทุกส่วนราชการกระหายเงิน แม้จะไม่ทุกคนแต่ก็ไม่น้อย จึงเป็นโอกาสให้ผู้มีเงิน เอาเงินเป็นเครื่องมือทำลายความยุติธรรมในสังคม ผลดีผลสำเร็จตกอยู่กับผู้มีเงิน เรื่องทั้งหลายแหล่เหล่านี้เป็นความไม่เป็นธรรมในสังคม ไม่ใช่เรื่องกรรมเดิมกรรมใหม่อะไรของพ่อซึ่งมองไม่เห็น ผมคอยฟังพ่อแต่พ่อผมไม่พูด นั่งหมุนไปหมุนมาอยู่บนเก้าอี้หมุนมีเท้าแขน สายตาพุ่งจับอยู่ที่ยอดชงโคหน้าบ้าน